สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทั่วทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจตีนะคะ ยินยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวนะคะ วันนี้ตีก็จะพาทุกคนมาที่มอหินขาวนะคะ มอหินขาวอ่าอยู่บ้านอยู่ที่ตำบลท่าหินงุมนะคะ จังหวัดอันอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิเรานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรวมนะคะ บรรยากาศโดยรวมสถานที่จอดรถ แล้วก็มีทั้งสถานที่จอดรถมีทั้งที่นะคะ เขียนว่ามอหินขาวนะคะ มอหินขาวนะคะ จะมีหินขาวตั้งเรียงรายกันเลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ตอนนี้ก็ตีมาถึงที่นี่ก็ประมาณเที่ยงนะคะตอนนี้บรรยากาศดีมากนะคะ อันนี้บรรยากาศโดยรวมนะคะ ทุกคนบรรยากาศโดยรวมตีจะพาทุกคนมาดูมาชมกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงมอหินขาวกันแล้วนะคะนะคะเนี่ยค่ะมอหินขาวนะคะเพิ่งเขียนไปข้างหน้านี่เป็นมอหินขาวนะคะนะคะนะคะภาพไม่ค่อยชัดเลยนะคะนะคะอันนี้เป็นมอหินขาวนะคะ มาถึงมอหินขาวแล้วภาพเป็นมัวมัวหรือเปล่าคะทุกคนนะคะพอดีโทรศัพท์อีกเครื่องพังนะคะ <laughs> ก็เลยใช้อีกเครื่องถ่ายก็เลยไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะคะนะคะตอนนี้เพิ่นปิดอยู่นะคะ ตอนนี้เพิ่นปิดอยู่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะคะ ตอนนี้มอหินขาวเพิ่นปิดอยู่ก็พอดีมาไม่อยากเสียเที่ยวก็เลยมานำเอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก่อนที่นะคะเมื่อมาเมื่อตอนนั้นโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ ตอนนั้นอะนะคะบรรยากาศเงียบมากเลยนะคะ ที่มอหินขาวตอนนี้ บรรยากาศตอนเที่ยงนะคะ แดดแรงแดดแรงมากบรรยากาศโดยรวมนะคะมอหินขาวเราจะพาไปหาผาหัวนาคนะคะผาหัวนาคก็ปิดเหมือนกันนะคะ เข้าไม่ได้ผาหัวนาคนะคะบรรยากาศทางขึ้นนะคะ เงียบนะคะ เพราะว่าอ่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ได้เข้ามาเที่ยวนะคะ เพราะว่าเพิ่นปิดอยู่นะคะ เพิ่นยังไม่ให้ปล่อยให้เข้ามาเที่ยวนะคะบรรยากาศรอบๆ นะคะ หินขาวใหญ่ยักษ์มากเลยนะคะ นะคะ ก็มี เพื่อนก็มาเที่ยวบางจำนวนนะคะ นะ บรรยากาศรอบๆ นี่นะคะ ก็มาไม่ถูกยามนะคะตอนมาตอนเมื่อเดือนมกราคมจะจัดดอกไม้สวยเต็มเลยนะคะตอนนี้ ก็เพิ่นยังปิดปรับปรุงนะคะปิดปรับปรุงอยู่ก็เลยไม่ได้ ทำอะไรนะคะก็แต่ว่าสวยงามมากเลยนะคะนะคะ ต้นอ่ะ หินนะคะใหญ่ยักษ์จริงๆนะคะขาวเป็นศิลาสวยงามมาก นี่ค่ะ เอ้า ไปบุกเขายังกับพุ่นหรอบัดนี้ นะคะ หินศิลานะคะ เป็นหินศิลาขาวใหญ่ยักษ์สวยนะคะ สวยสมซื่อนะคะสวยสมซื่อ สวยมาก
อายุเพิ่นน่ะเจ็ดสิบเก้าปีครับครบรอบวันที่สิบเจ็ดเพิ่นที่จัดงานวันเกิดเราครับ
นะคะ
หินฟีฟ่าอยู่ตรงไหนคะ
นะคะ
อยู่เชียงลำปะเทาครับ
สวยงามมากนะคะนะคะบรรยากาศรอบๆนะคะ นะคะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆอ่า นี่เป็นบรรยากาศรอบๆมอหินขาวนะคะนะคะมีแถบที่จอดรถนะคะ ขึ้นไปข้างบนก็มีที่ขายของอยู่ของกินนะคะข้างบน นะคะ นี่ค่ะจะเป็นหินตั้งอยู่นะคะ รูหินตั้งใหญ่มากเลยนะคะนะคะเป็น หินตั้งใหญ่มาก เป็นหินสีขาวศิลา นี่ค่ะสวยสมชื่อค่ะสวยมากสวยสวยจริงๆ ก็อ่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะคะที่อยู่จังหวัดชัยภูมินะคะบ้านท่าหินงุมนะคะถ้าตีพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ บ้านท่าหินงุม นะคะนะคะ บรรยากาศลมพัดวิวๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ น่าจะเป็นตำบลท่าหินงุมหรือเปล่านะคะ ตีก็ ไม่ค่อยรู้นะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะ อ่ารู้แต่ว่าอยู่ที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะ นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่มีชื่อเสียงที่สุดระดับจังหวัดนะคะระดับจังหวัดชัยภูมินะคะอีกที่หนึ่งก็เป็นผาหัวนาคแล้วก็ น้ำตกตาดโตนนะคะแล้วก็มีทุ่งดอกกระเจียวด้วยนะคะแต่ว่าทุ่งดอกกระเจียวเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวตีจะพาไปเที่ยวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น หมอหินขาวนะคะ หินขาวศิลาใหญ่สมซื่อค่ะ จะมีหินมีหินตั้งอยู่หลายลูกแต่ว่าลูกที่ใหญ่ที่สุดมีอยู่ประมาณหนึ่ง นะคะ สองนะคะ สามสี่ห้านะคะ มีห้าลูกนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะนะคะ อายุประมาณ กี่ปีเนาะนี่เนาะได้เห็นในคอมเมนต์ เห็นในคอมเมนต์ตีก็ประมาณ หินหินปีหรือเปล่านะคะ ถ้าตีพูดผิดตีก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ นะคะ เป็นหินนะคะเป็นหินใหญ่ยักษ์มากเลยนะคะตั้งอยู่แบบคล้ายๆเหมือนคนเอามาตั้งเรียงกันไว้เลยนะคะนะคะ แต่ละหินมีความ สวยงามเอกลักษณ์แล้วมันก็ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ นะคะมีความแตกต่างกันนะคะ หินจะเป็นสีขาวเป็นศิลานะคะ ใหญ่ยักษ์จริงๆนะคะ ใหญ่มาก กันเลยนะคะตรงนี้ สามลูกนี้จะตั้งเรียงกันสามสี่ห้าลูกนะคะโอ้มีนกเลยนะคะมีนก มีนกมาอยู่ด้วยนะคะ นะคะ นี่ค่ะ นะคะอันนี้จะจะเป็นแบบนี้นะคะนะคะ ความสวยงามแต่ละหินนะคะ แต่ว่าหินลูกนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ นะคะจะมีนกพิราบบินมาจับมา นี่ก็นี่ค่ะ ก็เป็นอีกมุมนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆมีสถานที่นั่งให้เล่น แบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นปิดปรับปรุงอยู่นะคะช่วงนี้ปิดปรับปรุงเลยก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ลมพัดเย็นร่มรื่นมากๆ หินตั้งแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นะคะตัวนี้ จะมีห้าหินใหญ่นะคะตั้งอยู่ตรงนี้ห้าหินใหญ่ ตั้งเรียงกันสวยงามเลยนะคะ นะคะ นะคะมุมนี้ก็สวยนะคะมุมนี้ก็สวยสวยมากนะคะ มีแต่มุมสวยๆนะคะ มีแต่มุมสวยๆงามๆสวยสมชื่อนะคะสวยสมชื่อนะคะ นี่จะตัวนี้จะตั้งอยู่ตรงนี้นะคะนะคะ แต่ละหินความสวยงามไม่แพ้กันนะคะแต่ละหินน่ะ เป็นหินสีขาวสีลานะคะเป็นสีขาวสีขาวออกเป็นสีลาเลยนะคะ หิน นะคะ บรรยากาศนะคะตอนนี้ก็ตอนเที่ยงนะอากาศร้อนด้วยถ้ามาแต่ตอนเช้าๆนี่บรรยากาศจะดีมากเลยนะคะตอน ขนาดว่าตอนเที่ยงอากาศแรงนี่ก็ยัง ลมยังพัดเย็นดีมากเลยนะคะ นะคะจุดนี้นะคะมุมนี้นะคะ แต่ละมุมมีแต่มุมสวยๆงามๆนะคะนะคะ หินตั้งอยู่นะคะ บรรยากาศรอบๆ นี่ค่ะมุมนี้นะคะมุมนี้สวยมากเลยนะคะ มุมนี้สวยมาก นะคะ หินศิลาก้อนนี้สวยมากๆเลยนะคะ มุมนี้สวยจริงๆค่ะ บรรยากาศทั่วๆไปนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ก็มีคนมาเที่ยวอยู่นะคะก็มีคนมาเที่ยวอยู่ ช่วงหน้าเดือนมกราหรือช่วงปีใหม่นะคะจะคึกคักมากเลยนะคะตรงนี้นะคะ จะคึกคักมากๆมอหินขาวตรงนี้นะคะ จะปลูกดอกไม้ประดับประดาต้นดอกไม้ใบหญ้าสวยนะตอนนี้เพิ่นยังอยู่ในช่วงการปรับปิดปรับปรุงนะคะ ช่วงหนึ่งเพิ่นก็ปิดเกี่ยวกับโรคระบาดนะคะ นี้สวยมากเลยนะคะมุมนี้นะจะได้ทุกหินเลยนะคะมุมนี้ แต่ว่าจะไกลนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะไกลนิดนึงตรงนี้ นะคะ สวยมากเลยค่ะตรงนี้นะคะ นี่เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ ตรงนี้จะเป็น ส่วนตรงนี้จะเป็นทางเท้านะคะ ทางเดินใช้สำหรับรถจอดหรือว่าสถานที่จอดรถนะคะ ตรงนี้อันนั้นจะเป็นทางเข้านะคะทางขึ้นมาเลยนะคะตรงนั้น กันคลิปนี้ตีก็คงขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย